พากันทั้งไปแอน
ไป
เอากระคุมกระตามาใส่สิ
โอ้ย เดี๋ยวสิไปเอาอั่นไข่ผำเด้อพี่น้อง
เออเออไปเปิดไปท้ายมึงไง
อืม
โอ้เราสิแกงไปวัด
บ้านนาสารคามค่ะ เลี้ยงงัวดอน เอ้ยควายดอน จักโตล่ะสี่ห้าโตห้าโต ขายออกแล้วตัวหนึ่ง นี่ล่ะบ้านเฮาก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
คือ
ไก่แม่พันธุ์คืองามแต่ไก่หลายคักอ้าย
ขนาดแข้งกับไข่แม่มันสิขึ้นให้เฮาบ่หึ
มันก็สิ ก็มันก็สิขึ้นสิลงอยู่ชาตินี้ล่ะยามเป็นนำยามคันพ่อค้าเขาต้องปั่นราคาต้องรอพ่อค้าเขาปั่นราคาล่ะคิดว่า
ว่าอีแต้วพะนะ เสียงมึง
อืม
ต้องมันอีแต้วพะนะ
อืมมันไม่ลาว
แม่พันธุ์ปีนี้ใส่ข้าวไรซ์เบอร์รี่บ่นี่ แม่นบ่ข้างหน้านี่ไรซ์เบอร์รี่เด้นี่
แม่น
ดำๆนี่ โอ้ยไก่
ก็ยังว่ากับมันโอ้ยสิพ่อสิสำบายไม่ผู้พึ่งกัน เขาก็ตาย เพิ่นก็หนีจากเนาะจิ้มว่าซั่นดอก
อืม อืม เฮาก็เอาก็บ่เป็นหยังดอกเป็นหยังติเฮาก็
กำลังสิสำบาย
เฮาเฮาบ่ได้ปาผัวไปเอาเขาเนาะแม่นบ่ล่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งเฮาก็บ่ได้ไปเอาผัวเขานำแม่นบ่ล่ะเออ
เขามันเขามีลูกมีเมีย
เออมีก็ อืม
มีผู้เอาก็เอาโลด
เออ เอาโลด
อืม
ไปแม่น้อย ไปนำกัน ไปลูก ตึงตัง
ปวดขาเว้ยขาก็ปวดปวดเด้
<laughs> ปวดขาบ่ โอ้ มีน้ำหมักกินบ่อีแม่เลากินน้ำหมักเด้
เด้
ยาม
บ่บ่ได้กิน
ยามมื้อเช้านี่ยายสายเลาสิ เลาสิต้มน้ำใบเตย แล้วบัดนี้เลาก็สิ
อืม
อุ๊ยปลา อุ๊ยปลาแม่พันธุ์ ปลาเข็งปลาเข็ง ปลาเข็งปลาเข็งน้อยเต็มไหนาเลย โอ๊ยหลายคัก จักหน่อยก็สนุกเอาปลาขอนปลาหยังแล้วนี่
แต่ว่ามันไปอันนั้นอยู่
อันนี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่เด้อค่ะพี่น้อง นี่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ โอ้ยกำลังงาม เขากำลังเริ่มถอกแล้ว บ้านนาสารคาม บ้านนาเรา ตำบลหนองไฮ อำเภอวาปีปทุม ฮะ อัดวิดีโอ แม่นเราสิพาเราสิพาพี่น้องไปเอาบักไข่ผำ
ไปสอนมา
มีผู้ใดมีคนเคยเห็นบ่หูจักบ่บักไข่ผำเป็นจั่งใดอะเราสิพาไปสอนบักไข่ผำค่ะ
เพราะว่าคนว่ามันเป็นยาดิ เห็นบ่
แม่น แม่พันธุ์บ่ได้ปลูกยางนาคือเพิ่นบ่ให้ปลูกยางนาเก็บเห็ดคือเพิ่นบ่โอ้ยเขางาม
แม่อยากปลูกเขาปลูกบ่พอแม่กูปลูกว่ะ กูว่าปลูกแม่เต็มสวนเลยเต็มสวน
แม่น
ขายหรือว่าดีสิ
แม่น
เย่ก็ใหญ่เติบแล้วเนาะ
กินเย่ก็ใหญ่แล้ว
มีจังหนึงได้ได้ไล่เมียเด้ทุกมือบ่เห็นปานใดว่ะ ได้เข้ามาในบ้านบ่
เขามา
ตั้งแต่ได้พูนไปเห็นอยู่ดอดอนเมียเมียเด้อมาทำแล้วว่าซั่นดอก
บ่
เมียผู้ใด
ไปหอดดอนเลยติ
ผู้ยายมารับบ่ซั่นขี่รถเล่นน้ำมูลแล้ว
ปะโท
ทุกมือบ่เห็นปานใดดอก
อืม สงสัยตาสิหายไว้บ่จัก ขี่รถมอไซค์บ่
บ่ขี่จักทุกมือขี่มอไซค์เป็นละติ
เป็นแล้ว
บ่บ่ว่าท่านเห็นขี่มอไซค์แล้ว
เพราะว่า พอมอไซค์มามาก็บ่ให้ขับข้ามทางเด้อันตราย พอความว่าดี มาได้สี่ห้ามื้อแล้ว ข้าเฮ็ดแท่งน้ำอยู่เฮ็ดแท่งน้ำซ่อมบ้านซ่อมชักโครก ข้าเฮ็ดแท่งน้ำอยู่ไปซื้อของอุปกรณ์วัสดุมันก็เลยบ่ได้ มาแวะ มาอยู่
ได้ได้สร้างเฮ็ดไปเฮ็ดละติ
มานำกันนั่นล่ะ นี่ฮะพี่น้องนี่
ได้สร้าง
สิพาไปเบิ่ง
เมื่อเราพาปลาเขาลงไปเถอะ
มันต้องพาป้าเขาบ่
พาตัวมันอยู่ในขาเนาะ
อ๋อ
เออลงไปอีก มันบ่มี คันเที่ยลงไป
พาเฮากับพาตัว <laughs> อ้าวสามแม่พันธุ์ไปยังคือต้องตั้ง ตั้งอีหยังก็เพิ่นตั้งหยังก็เฮอ
โอ้ยเราเฮ็ดให้อันนั้น
มันคือมีมันคือมีไม้ไผ่อ่ะ
เราเฮ็ดให้อันป่าอยู่
บ่
โอ้ยปีหน้าปั่นคันแท้หน่อยพอได้เที่ยวอยู่
แม่นแม่นแม่นต้องปั่นคันแท้หน่อยคือว่าล่ะ มาพี่น้องเดี๋ยวสิพา ต้องแหวกเขาไปเด้นี่
มันมันล่มพัดมาพี่เด้ ลมพัดมาพี่เด้
สิพาไปเบิ่ง
ตั้งฉันแค่หน่อยพ่อได้เที่ยว
ไปเอา บักไข่ผำค่ะ
มันลงอาบน้ำลงไป
เคยเห็นบ่ผู้ลางคนบ่เคยเห็นเด้ ผู้ลางคนก็คือมีแต่เคยกินแต่ว่าก็ บ่เคยเห็นผู้ลางคนก็บ่เคยกินเลย
ปาดเด้อดีแอนบ่เบิ่งหมองเราอยู่
นี่บักไข่ผำมันต้องอยู่แบบนี้โอ้ยแม่ผันลงแล้ว
ถ้าบักอันเขาบักนั่นก็กินเป็นไปเขาบักไอ้ บักไอ้
โอ้ยดอกเอกินดีจัง
เออพวกไอ้อัน ห่วงมันนี่เด้อ
โอ้โอ้โอ้ สายบัวกับมีได้หละมื้อนี้มันหังหมดแล้ว
อืม
สายบัวคือมือแดงใจวายอยู่เหมือนนั่นชัวไปขาย <laughs> ว่ามันสิหมด นี่แต่สายยาวๆรวมหัวมัน
อันเขียวๆนี่บ่บักไข่ผำน่ะ
อืม
ฮะ
เขียวๆนี่แม่นบ่
แม่นแม่นหมดนั่นล่ะมันไหลมาอยู่ท่อนบางเดียวกัน
อ๋อ
พุ่นมันเข้าไปอยู่ในหญ้าพุ่น
อ๋อนี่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 พี่น้องนี่เป็นจั่งซี้เด้อนี่นี่ นี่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 
เดี๋ยวถ่าถ่าให้เราเอา
นี่
สอนขึ้นมาไล่ดี
นี่บักไข่ผำค่ะ
โอ้ กูก็ลงกูก็ลงที่กันนี่แหละลงฟอดฟอดอยู่จังซี่ล่ะแอนลงดูดูเว้นขายเอาไปกับตาหนึ่ง
ก้อย ถามข่าว
ไปที่บ้าน
แม่พันธุ์เอาไปขายบ่นี่
เราสิแกงไปวัดป่า
บ่พุ่นกันวันธรรมดาแม่ก็ขายซื้อมือ
อ๋อเขาขายเพิ่นขายจั่งใด
ตัวละสิบบาทตัวละไง
อ๋อสิบบาท
เออ
บ้านเฮาก็ส่ำนี้แหล้วเนาะ
มื้อนั้นถามข่าวอัน อยู่พญาคมว่ามันไปน้ำน้ำหมดแล้วว่าซั่น
ไปว่างหนึ่งค่ะมันออกไปหมด
อืม
มันขึ้นไหม
อืม
ข่อยมาดึงหญ้าไปคุ้นเท่านั้นข่อยมาดึงหญ้าตะแจผีไปข่อยลอยน้ำไปเอาไปคุ้นไว้ มันก็หัวตาไม่ขึ้นมาใหม่
มาอัดอัดไว้วันเถอะอัดไว้มันออก
เออนั่นน่ะก็ดึงอัดไว้ที่มันคู่หน่อยๆมัน
มา แอนแอนแอนย่าง
อืม
ออกไปอยู่ป่าเขาเขียวอุ่น
ไปนี่แหน่แอนสิไปเบิ่งยายพันธุ์เลาเฮ็ด
อยู่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นบ่
ร่องเหยียบหอยเด้อฮะจะมีหอย
นี่บ่สอนจั่งเอาจั่งซี้บ่
อืม
อืม เอามันสิได้ง่ายบ่นี่มันคือได้ส่ำนี้หนึ่ง
แต่มึงมันสิได้หรอแม่ เดี๋ยวแม่จะเอาขึ้นมึงดอก
อ๋อแล้วบัดนี้มันลงมันลงในนี่บ่แม่พันธุ์
อืมมันลงในนี่ล่ะ
อืมมันอยู่ใน
บ่
อืม
หนูจังค่อยลงไปสิว่าถ่วมหัวปอดปอดอยู่
เสื่อมหัวแล้วเนาะ
ลงบ่ได้หรอก
อ๋อนี่พี่น้องวิธีเอาบักไข่ผำเด้อจ้ะ
เออ
บ่เคยเห็นเพิ่นเอาบักไข่ผำจักเที่ยแต่ว่าเคยแต่กิน แต่กี้แม่ใหญ่เลามักเฮ็ดให้กิน
เออ
อืม
มันจะเสามา
แม่ใหญ่เสาแก้วอั่นแกงใส่บักหอยแซ่บคือหยังนี่ อ๋อเขาเอาจั่งซี้ล่ะติ
อืม
อืมมันสิเป็นผ้าสองชั้นเนาะแล้วบัดนี้ชั้นที่สองมันจั่งสิเข้าไปในถุง
บัดนี้ บัดนี้อันรุ่นใหม่ๆนี่เพิ่นแกงใส่หมูก็แกงแกงใส่หมูสับแหม
อืม
แกงใส่ปลา
จ้า
สับ
กระป๋อง
เออปลากระป๋องก็ได้
เอาติแกงในปลากระป๋องว่าติ
อืม แม่น
อืมแกงใส่กระป๋องมันนัวดีดีอี
มัดว่าอีกล่ะ
ปลา
ผอดอกแกง
อืม
อา
อีผอมันว่าแกงใส่ปลากระป๋องได้น่ะ
อืม
อีผอมาเอาได้วังเว้น
อ๋อ
อืม
ผอกับอีพร โอ้ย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 ตายตายตาย
เลิก
ระวังเด้อแม่พันธุ์
เลิกเด้นั่น
ข้อยซอยเจ้าบ่ได้เด้อข้อยว่ายน้ำบ่เป็น <laughs>
มันอยู่เรื่อยแต่รอขอบขอบสา ลงไปในพุ่นบ่ได้อืม
มันล่มตีมา ล่มตีมาล่มตีมาฟังนี่ตีมาฟังนั่น
เอาพอได้แกงก็พอได้แม่ผานบ่เอาหลาย
หื
พอได้แกงก็พอแล้วแกงหม้อน้อยๆหนึ่งก็พอแล้ว
อ๋อมันมันมันอยู่ได้หลายมืออยู่ได้หล่ะ
ใส่ตู้เย็นไว้อะ
บ่
เออถ้าตู้เย็นไว้
ใส่ฟรีซไว้บ่
บ่บ่ต้องฟรีซก็ได้
บอบอ
ติ
เออ เราเอาใส่ถุงไปนี่เราก็เอาจานเอาจานรองไว้
แม่มันรู้จักอยู่ดอก
เอาจานรองแล้วก็
อ๋อเพิ่น ติ
แกงมื้อรุนถ้ากิน
เอาเขาเห็นมันจะเด็ดน้ำเนาะใส่กระตาใส่กระจาดไว้ก่อนเอาไปใส่ตู้เย็น
อืม โอ้ได้หลายแล้วตัวนั้นน่ะ
อืม
แต่สิได้หลายซ้ำแล้ว
โอ้ยหลายแล้ว โอ้เฮ็ดจั่งซี้เอา
เราสิแกงไปอั่นนั่นนำ ไปแกงใส่ผักฟัก
เมื่อก่อนนี่สอนหาบหนึ่ง
ป๊า
หาบบักใหญ่หนึ่ง
ด
วันอังคารนั่นน่ะ
ไว้ส่งเขา
เด้
เอาไว้ส่งเขา
อืม
มันก็เลยบางๆหนึ่งเพราะว่าสอนแต่ว่าต่อต่อกันแต่ว่าจักมือแล้วแต่สอนมันนี่ซุมือซุมือ
โอ้ได้หลาย ได้แกงใหญ่หนึ่งพู้นตั่วน่ะเดี๋ยวสิลองไปแกงใส่ปลากระป๋องลองเบิ่งเพราะว่าอยู่เรือนมีปลากระป๋องแหม
อืมเอาใส่กระป๋องกัน
บ่ต้องไปใส่น้ำเด้อ เอาแต่น้ำปลากระป๋องก็พอแม่นเอาแต่น้ำปลากระป๋อง
บ่ใส่น้ำแม่นบ่อ๋อ
แต่มันบ่พอก็เอาแจงเอาใส่อีก
นั่นล่ะ แล้วก็ใส่ผักอีตู่
เมื่อวานแม่ก็แจงไปวัดหมอบักไงหนึ่ง
อืม
แจงไปวัดไปผู้เฒ่า กินบ่หมดกินสวยอีก
เออ
กินเที่ยงอีก
ฮะๆเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สิเทใส่คุรึเทใส่ อั่นกะต่า
เท่เลยกับตา
อืม
นี่มันมันลงมันเลิกมันเอายากอยู่ได้มันเลิก
โอ้โอ้นึกว่าสิบ่หลายป๊าด
อืม
งามบ่
ปู๊
อืม
ดอา
<laughs> เอาอีก
ปู๊ดป๊าดงามคักพี่น้องปู๊ดโถ่ๆๆๆๆเหมือนไข่ปลาคาเวียร์เลย ไข่ปลาคาเวียร์อีสานอุ๊ยงามคักแม่ผานพอแล้ว เอาไปอันอันนี้แอนก็สิเอาแค่ข้อยก็สิเอาแค่ครึ่งเดียวแล้วพอมั้งนี่แม่ผานก็เก็บไว้กินนำเออ
เอา เออเออ เอาพ่อพ่อกับพ่อกินไปก้อนแม่แล้วไป อาหารเธอมึงอย่างเมียไว้
ข้อยก็ว่าสิไปอาบน้ำเพราะว่ายายจิ๋มสิมารับ
เออนั่นล่ะ
อืม
เพิ่นสิ
มือมือบุญมือบุญเขาตักบาตรกูก็ไปแจงตานี่แหละเต็ม
นั่น
อืม
พอรอเนาะอ่ะไป
เออ
ก็แซ่บ
แจง
ป๊า
เดะล่ะ เฒ่าโลดแกง เฒ่าโลดแกง อั่น
อีกิมมันซื้อหมูมาใส่น้อยหน่อย
เออ
อืม
แกงใส่หมูแม่นบ่
อืม
เออ
ใส่กะทินำบ่นี่แม่ผานหรือบ่ต้องอ๋อ
บอบอบอ
ใส่แต่ปลาแดกผงชูรส
ไปพากัน
อัน
ซื่อซื่อ
เมียจ้าไปพากันขึ้นไปก้อนเถอะ
จ้ะ จั่งซั้นแอนกลับก่อนเด้อให้แอนให้ให้ให้ข้อยเอากระต่าไปนำเลยบ่นี่หรือจั่งใด
เออ เอากระตาไปนำเลยแม่ติสอนแจงไปวัดเหมือนเจ้าแต่เจ้า
เดี๋ยว เออ เดี๋ยว
แจงไปวัดป่านี่แหม
เออ
เออ
ให้ข้อยเอาครึ่งหนึ่งแม่นบ่นี่ เอาบ่เบิดเด้อนี่
เอาแต่มึงสิเอาเท่าใดกับอานั่นล่ะ
แม่น
เออเอาเราเราเอาคนละครึ่งเนาะอาเนาะ
สองคนนั่นล่ะ มึงสิเอาหน่อยเอาหลายก็เลี้ยงของมึง
บ่แอนเอาบ่หลายดอกไผสิกินเบิด
ไปเด้อ ไปเมียเด้อ
อืม
อู้ได้แล้วแนวกินแลง
ผู้ภาษากินน้ำเป็นบ่ล่ะแอน
เอาไปกิน ละคันมันแซ่บจังว่ากินได้ละ
อ่า เออ โอเค
เออคันมากใบบักไข่ผำนั่นแม่ผันก่อนว่าซั่น
เออ เออ
มาโดนปานใดล่ะมาจากมือ
มา ยี่สิบกว่ามื้อจ้ะ ขึ้นไวๆแน่ล่ะ มันบ่มีคนอยู่นำอยู่ ไปเฮา เฮาแม่น้อยไปก่อนข่อยเจ้า เจ้าย่างก่อนหน้าข่อย แม่ผานฟ้าวขึ้นเด้อมันค่ำแล้ว
มาให้หน้าถือบ่
บ่เป็นหยังจ้ะแอนถือก็ได้ เอาเบิ่งเงินเบิ่งเลาสอนคือจั่งมันสิบ่ได้หลายปานนี้มันคือเป็นน้ำมันอยู่ผิวน้ำซื่อๆแหมบ่แม่นบ่
มันอยู่ใต้น้ำเนาะ
อ๋อมันอยู่ใต้น้ำนำ
อยู่ใต้หม่องมันลอยอยู่ แล้วก็
อ๋อ
สิดสิดขึ้นจังซี่
อ๋อ เราว่ายกขึ้นแล้วโอนโตนอยู่
จักตะกี้ก็บ่เคยเห็นคือกันแต่ว่ากินสมัยตะกี้หังบ่เคยกินซ้ำเป็นเด็กน้อยตะกี้เอียน
อุ๊ยแต่กี้แม่ใหญ่เฮ็ดให้กินดีคือหยังนี่
ว่าสิบ่กินย้อนหยังติย้านว่ามันแหน่
เออ
ภาษาเด็กน้อยเนาะย้านว่ามัน
อา
อยู่น้ำดินน้ำหยังจังซี่แหมย้านมันแหน่นี่
เออ ก็เลยบ่กิน
ก็เลยบ่กิน บัดปีหลังๆมา สิจังกินเป็น
ใจจิ๋มหมานคักว่ะ
เจ้ อื
<laughs> แต่งได้แต่งงานดู๋คัก <laughs> อืม
ม <laughs> โอ้ยมื้อนั้นเนาะเอาข้าวสารไปเห็นแต่นางเรียกปลาอยู่ แต่ว่าอันแกก็สวัสดีอยู่ดอกผู้ภาษาก็ได้
อา จ้ะ
แต่ว่าหังบ่ถามบ่แนวบ่กล้าถามเนาะ ว่าสิว่าสิถามว่าผู้ใดกิน
อืม
ว่าสิว่าจังซี่ก็เป็นเลยเป็นบ่กล้าถาม
อา มึน
แต่ว่าพอยังเที่ยงก็อยู่หั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าไม่เลี้ยงอยู่ในสวน แต่มื้อพุ่นไปแต่มื้อ แต่ว่ามันอ้วนๆนี่
เอ๊ะจิม
นี่แม่นที่รถกาว่าคืออ้วนอ๋อหนอแท้กินว่าซั่นดอกเลยหัว
อืม เออ
อ้วนตัวอายว่าซั่น
ข้าวไรเบอร์รี่แม่พันธุ์ก็งาม บอกยายแม่อยู่ว่าลงข้าวไรเบอร์รี่เลย มีไร่นาไร่เดียวอยู่หั่น <laughs> หลังบ้าน ลงไข่เราลงไข่ไอ้ข้าวไรเบอร์รี่ยังขายข้าวแล้วไปซื้อข้าวเจ้าเอา ซื้อข้าวเหนียวเอา ไรเบอร์รี่มันแพงเด้
อืม ซุปีเพิ่นดำเอาตัวนี้ปีนี้แหละเพิ่น นี่แหละเพิ่น
แล้วลงแค่ไร่เดียวนี่บ่
แม่น
อืม
นี่เพิ่นนี่ก็ ปีกายจ้างดำมื้อละสี่ร้อย
อืม
บัดนี้เพิ่นว่ามันแพงเพิ่นเลย
ว่าเนาะ
เลยว่านี่
ลงไปให้ ยายตุ๋ยขาย สีขาย
ไปสีบ้านเรายุ่ง
อืม คือบ่สีแถวบ้านเรา
มันมันบ่มีมันบ่มีโรงสี บ่มีโรงสีน้อย
อ๋อ แม่นแม่นแหละ
อันนั้นเพิ่นไปสี มันจังดำแหม
จ้า
ยึดบ่นี่มันบ้านเฮามันบ่ดำ
อืม ข้าวปีนี้งามคัก มีแต่ภูเขางามงาม
อืม
อื้อผักบุ้งคืองามแท้ ผักบุ้งยอดอั่วรั่วอยู่พี่น้องโอ้ผักบุ้ง ผักบุ้งนา บ่อึดบ่อยากเพิ่นว่า
มีมีมี
มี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 
มีก็บ่ให้ดอก
อ่ะน่าน้อย
ไปหาถุงใส่อะ
จ้ะ แบ่งพูดเฮาบัดนี้ บ่เอารถออกมาเข้ามาในบ้านด้วยเด้ จอดไว้หน้าประตูเลย ขี้คร้านเปิดประตู
ข้างที่จังบ่ได้บอกได้
ฮะเธอ
ไม่ถุง
เออ พอดี อ่ะ พี่น้องงามคักงามแน่ เนี่ยบักไข่ผำ อืมบักไข่ผำงาม คำคำงาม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  ได้มาเต็มตาโอ้โหเลย ตักข้าวเดียว นึกว่าสิได้น้อยๆ โอเคค่ะพี่น้อง ซ้ำนี้ก่อนค่ะ แบ่งกันแล้ว ก็สิเอาเมียบ้านได้บัดนี้